เอ๊ะ <laughs> ฉลอง5 ปีกูก็ยังเค็มเหมือนเดิม
ベースキャンプ名物
หมดตูดครับ ยานมา
大当たりやったね。
ฮะ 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 เดี๋ยวก่อน ไอ้ปืนเชี่ยนี่มันต้องมาตอน step ไอ้ตอนการันตีไม่ใช่เหรอ หรือว่าถูกแล้ววะทำไมมันมาเป็นยานเมื่อกี้ อันเนี้ยอ๋อ หรือมันต้องมาเป็นอันนี้ก่อน ต้องมาเป็นบาซูก้าก่อน แล้วค่อยมาเป็นอันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น part เปล่าผมไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ปกติ ไออาวุธอะมันต้องมาอันสุดท้าย โชว์เลยจะในดิสกา เนี่ยเป็น part จริงด้วย
キャンペーン開催中です。
อย่าตกใจอะไรมาก อ๋อ มันคือมันเบียดกันไง มันถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว คือบ้องต้องมาก่อน แล้วก็ตามด้วยหุ่น แล้วก็ปิดท้ายด้วย New Ballistic Armor ตามนั้นครับ นิวกันดั้มอ่ะมีของตั้งโชว์ เท่ชิบหาย Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ก็เดินทางเข้าสู่ฉลองครบรอบ 5 ปีของเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่เกมมาได้ไกลกว่าที่คิด แล้วก็ยังคงขยันยกหุ่นเด็ดๆมาดูตางชาวบ้านเขาได้อีกตามเคย ซึ่งในรอบนี้หุ่นฉลองครบรอบ 5 ปี หวยก็มาลงที่หุ่นในภาคนิยายของชา Counter Attack เบลโทชิก้าชิลเดนเราจะมาอยู่กับหุ่นของฝั่งเทพหญิงหย้อยก่อนอย่าง Hi-Nu Gundam แหมแต่วันนี้ต้องมีเรื่องคุยกันเยอะหน่อย นอกจากประวัติที่นานๆทีจะได้เล่าแล้วก็เรื่องความสามารถในเกมนี่ก็ต้องมีการบอกอะไรหลายอย่างเลย อย่างแรกก็เรื่องที่มาของตัวนี้ หลายๆคนก็มักจะเข้าใจเหมือนกับผมเมื่อก่อนว่าไฮนิวเนี่ยมันคือหุ่นที่พัฒนาต่อจากนิวโดยตรงแต่นะครับ แต่เดิมแล้วนิวกันดั้มกับไฮนิวมันก็คือตัวเดียวกัน แค่มันจะเป็นคนละเวอร์ชั่นตามที่มาของตัวเองอย่างนิวกันดั้มก็เราก็จะเห็นกันในอนิเมะหนังโรงส่วนไฮนิวก็เราก็จะเห็นได้ในนิยายเบลโทชิก้าชิลเดนถ้าถามว่าไฮนิวมันคือร่างสมบูรณ์ของนิวกันดั้มไหมถ้าดูจากสิ่งที่เพิ่มเข้ามามันก็จะเหนือกว่านิวกันดั้มอยู่ แต่ก็ขอให้เข้าใจนะตรงนี้ว่าต่อให้ทั้ง 2 ตัวมันจะดูเหมือนหุ่นพัฒนาต่อแต่จริงๆไฮนิวกันดั้มเป็นหุ่นคนละเวอร์ชันไม่ใช่หุ่นร่างอัปเกรดหรือว่าหุ่นคนละตัวแต่อย่างใดนะครับไฮนิวได้มีการติดตั้ง Psycho Frame อันนี้ผมเคยเล่าประวัติคร่าวๆของนิวกันดั้มไปในคลิปเมื่อนานมาแล้วคล้ายๆกันเลยก็คือเป็นหุ่นที่อามุโรออกแบบ แต่จุดที่แตกต่างก็คือ Psycho Frame ที่ได้มานั้นไม่ได้มาจากของชาที่ส่งให้กับอนาไฮมแต่ได้มาจากจับกลุ่มไซโคโดกาของฝั่งนีโอซิออนมาใช้พัฒนาไฮนิวตัวนี้ ถ้าดูจากการออกแบบแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวหุ่นได้ทำการเพิ่ม backpack แบบใหม่ที่ติดตั้งได้ทั้งท่อพลังงานแล้วก็ fin funnel ทั้ง 6 อันได้ fin funnel จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆ แต่ว่าท่อพลังงานนี้ก็ ช่วยให้เตาหุ่นนั้นมีพลังงานขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้น และนอกจากนั้นพวกอาวุธโดยรวมก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Beam Rifle หรือว่า New Hyper Bazooka ก็จะเป็นเวอร์ชันเฉพาะของตัว Hi-Nu ไปเลย Beam Rifle ก็จะเป็นแบบที่เน้นพลังในการยิงมากกว่าเน้นยิงรัว New Hyper Bazooka ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็ตรงตัวโล่ก็จะมีการติดตั้งทั้ง beam cannon แล้วก็ missile pod Beam Saber ของตัวนี้มีติดตั้งไว้ทั้งหมด 3 จุดก็คือที่แขนด้านซ้าย และปีกที่เก็บ fin funnel อีกทั้ง 2 อันข้างหลัง Vulcan ที่หัว Gatling gun ที่ได้ติดตั้งที่แขนด้านขวา ก็จะเป็นหุ่นประจำตัวของเทพหญิงหยอยอาโมโรเลเช่นเคย เพื่อที่จะเอาไปต่อกรกับไนติงเกลของชาอัสนาเบิลที่จะมาในอีกอาทิตย์หน้า แต่ในครั้งนี้ก็มาดูหุ่นของหยอยกันก่อนว่าในเกมนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ Hi New Gundam ที่อยู่ในเกมนี้มีเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้ cost 700 เป็นหุ่นสายฟ้า เราก็ไปดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรก Beam Rifle ที่ เวลายิงออกไปเป็นนัดเดียว stun แล้วก็จะเป็น beam ทะลุ ซึ่งสามารถชาร์จได้ เมื่อชาร์จออกไปก็จะเป็นการยิง stun ทั้งหมด 3 นัด ขอแค่โดนฮิตแรกก็สามารถ stun ได้ และนอกจากนั้นก็เช่นเคยครับ เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็น New Gundam มันก็ต้องมีอาวุธที่ได้จากตู้การันตีเกลือๆมาด้วย ซึ่งอาวุธนั้นก็คือ อาวุธที่คุ้นเคยกันดีเมื่อมันมี Beam Rifle แล้วมันก็ต้องมี New Hyper Bazooka ด้วย แต่ในตอนที่เราเคยเห็นของเวอร์ชัน New FF นั้นความสามารถพิเศษของมันก็คือสามารถพุ่งไปยิงไปได้ แต่ครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมจากที่มันผ่านมาเพราะ Hyper Bazooka อันนี้สามารถ ยิงออกไปทั้งหมด 2 ลูกได้ ซึ่งมันสามารถยิงเพื่อทำให้หุ่นที่กำลังพุ่งอยู่ แล้วมันมีเกราะเนี่ย stun ได้ ถ้าหุ่นตัวนั้นไม่ได้มี skill ที่เกราะหนามากหรือว่ามีการลด stack นะครับ และจุดเด่นของตัวบาซูก้านี้ถ้าคุณเห็นปุ่ม touchpad ข้างๆ ที่ขึ้นคำว่า Special Race นั้นเป็น skill touchpad สามารถกดได้แค่ครั้งเดียวต่อ 1 ชีวิตของตัวหุ่น สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ ตัว Hi New Gundam จะทำการตีลังกาพร้อมกับยิงบาซูก้าใส่หน้าศัตรู ซึ่งการทำงานของ skill นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราถือ Hyper Bazooka เอาไว้กับตัว โดยที่เราต้อง set cooldown อะไรให้เรียบร้อยก่อนถึงจะใช้งานได้ เพื่อในการใช้งานครั้งหนึ่งก็เพียงแค่กด touchpad ไปธรรมดาพอไม่ต้องรอโดนตีหรือว่าโดนอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ไม่ได้ มันก็คือการที่เรากดกลิ้งพร้อมกับยิงไป ถ้าเทียบกันแล้ว Beam Rifle จะเป็นอาวุธที่เน้นการยิงจากระยะไกล แล้วก็สามารถชาร์จได้เพื่อตัด stack อีกฝั่งหนึ่ง แต่ New Hyper Bazooka นี้มันได้ทั้ง damage แล้วก็ความแรงมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการใช้ skill พิเศษที่ทำให้เรานั้นยิงฟรีได้พร้อมกับได้ reload ฟรีอีกด้วย นี่แหละคือความต่างของ Beam Rifle กับ New Hyper Bazooka อย่างต่อมา Beam Saber ฟันได้ทั้งหมด 2 ที อย่างต่อมา Vulcan Gun ทั้งหมด 60 นัด ยิงโดนประมาณ 15-17 นัดสามารถ stun ได้ อย่างต่อมา Beam Cannon ที่โล่สามารถยิง stun ได้นัดหนึ่งเป็นแบบ overheat แล้วก็อย่างต่อมา fin funnel ที่เป็น fin funnel แบบ rush วิธีการทำงานของมันก็คือกดล็อกตามปกติ แต่เมื่อเวลาส่งไปแล้ว มันจะเป็นการส่งไปยิงทีละนัดทีละนัดไปเรื่อยๆแทนที่จะยิงเป็นชุดยิงโดนเต็มชุดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถให้ดูในโหมดฝึกได้แต่ถ้าเกิดเคยเห็นในไลฟ์แล้วก็เราก็จะรู้ว่ามันคือ Support Fin Funnel ส่ง Fin Funnel ให้กับเพื่อนกลางออกมายิงโดยการทำงานของมันนั้นขึ้นอยู่กับอาวุธอะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนก็จะเป็นการช่วยยิงไปในตัวด้วย แล้วก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ของตระกูลนิวนั่นก็คือ Fin Funnel แบบกางมุ้ง นิวบาเรียนั่นเองจากการอาวุธประเภทยิงทุกอย่างยกเว้นท่าประชิดนะครับถ้าโดนฟันหรือชนก็โล่หายทันที หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็ตัวหุ่นมี skill Maneuver แล้วก็สามารถ evade ได้2ทีถ้า boost เต็ม แล้วก็สามารถ มี skill Flap Booster พุ่งบินค้างกลางอากาศได้เหมือนกับ Freedom แล้วก็มี skill พุ่งกลางอากาศได้ด้วยนั่นแหละ และตัวหุ่นก็ยังมี skill พิเศษอย่าง Psycho Flame Resonance หรือว่าสั่นพ้อง Psycho Flame เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% ก็จะเป็นการใช้ skill นี้ทำให้ตัวหุ่นนั้นพลิ้วมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มค่าป้องกันให้กับตัวหุ่น การปล่อยอาวุธประเภท funnel หรือว่า Psycho Mill ก็จะทำให้ไวขึ้นด้วยนั่นเอง ทุกอย่าง ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ครับ เอาแบบปกติก่อน ท่าเคาน์เตอร์ปกติก็จะเป็นการเตะไปข้างหน้า ส่วนถ้าเป็นท่าเคาน์เตอร์เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% ก็จะเป็นการเอา beam saber พร้อมกับแทงด้วยแง่งข้างหลังสุดเท่นะครับ ถ้าที่คุณเห็นแล้วก็ผมอยากจะสารภาพอย่างหนึ่งว่า ผมเห็นอาวุธยิงเยอะขนาดนี้ผมดูยังไงก็น่าจะเป็นหุ่นที่มีบทบาทหน้าที่คล้ายๆกับนิวก็คือเน้นยิงจากที่ไกลๆแล้วก็ถ้าหาจังหวะได้ก็ค่อยเข้าไปฟัน แต่ว่าแค่นี้ยังไม่ใช่วิธีการเล่นไฮนิวทั้งหมด เพราะวิธีการเล่นของมันจริงๆ คือมันเป็นหุ่นเข้าครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ แค่มันมีอาวุธยิง stun เยอะเป็นพิเศษ มันก็เลยทำให้เรานั้น อำนวยในการที่จะเข้าไปหาศัตรูได้ อย่างนี้ก็เป็น combo ที่ทำเบื้องต้นกัน แล้วถ้าเราอยากจะเล่นให้มัน advance มากขึ้นไปอีก เราก็ส่ง funnel ไป แล้วเราก็ใช้ skill Flap Booster นะครับ ลอยพุ่งไปยิง funnel ไป แล้วก็ค่อยเข้าฟัน ไม่ต้องตกใจหรอกครับ เพราะว่าตัวหุ่นเนี่ยค่าฟันมันค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ ใครจะไปนึกว่าไอ้ท่า แทงลูดไปข้างหน้า ที่มันดูลูดไปไกลกว่าพิเศษเนี่ย มันจะ แรงมากๆ อย่าง New FF มันก็เป็นหุ่นที่มีอาวุธเน้นยิงเป็นหลัก แต่มีท่าชาร์จฟัน อันนี้ก็ <laughs> กลับกันคือมีอาวุธยิงให้เยอะเอาไว้เข้า ก่อนที่จะเข้าไปลูดใส่ศัตรู อย่างมัน แต่ข้อดีของมันก็คือเราสามารถส่งพวกอาวุธ funnel ไปให้เพื่อนในการช่วยแบ่งเบาภาระให้เพื่อนได้บ้าง ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาที่ปล่อย funnel ออกไปสังเกตนะครับ ค่า Attack มันจะเพิ่มขึ้นก็เพราะว่าตัวหุ่นนั้นมี skill Full Attack เมื่อเราทำการปล่อยอาวุธประเภท Psycho Mill ออกไป ไม่นับกลางโล่นะครับ มันจะเพิ่มความแรงในการโจมตีมากยิ่งขึ้น ก็เพิ่ม Attack นั่นแหละ ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดส่ง funnel ไปหาศัตรูหรือไม่ก็ส่ง sub funnel ไปให้เพื่อนนั่นเอง ในความคิดผมว่าออกแบบ New Gundam มาอย่างนี้ก็ดี ไอสองตัวที่ผ่านมามันพอฟันได้บ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเอาแบบไว้มีจังหวะก็พอ แต่อันนี้คือถ้าเกิดอยากได้ damage มากขึ้นไปมากกว่านี้อีกก็ต้องเข้าฟัน เพราะถ้าฟันมันค่อนข้างลูดไกลแล้วก็น่าจะเจ็บอยู่ถ้าเกิดฟันใส่ศัตรูคือเล่นยิงก็ได้ แต่ถ้าได้ฟันเนี่ยก็จะได้ damage มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เสียดายอย่างเดียวคือตัวหุ่นมันไม่มี Gatling gun ที่แขนแล้วก็ไอ้ missile pod ที่โล่นั่นแหละ สงสัยเอาจุดนี้ไปขายไอ้ส่ง funnel ไปให้เพื่อนหมดแล้วก็เลยใส่มาไม่พอ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าสำหรับ Hi-Nu Gundam นั้นผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ Hi-Nu Gundam ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 700 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ Psycho Frame เลเวล1เพิ่มยิงเลเวล4เพิ่มฟันเลเวล4กับ2 Thruster เลเวล1 Gun Beam เลเวล4กับ 3 แล้วก็ Model Frame เลเวล2ตอนแรกผมเคยจัด part อีกแบบหนึ่งที่เราเคยเห็นกันในไลฟ์แต่หลังจากที่ผมลองสำรวจนิสัยของตัวเองหลังจากที่พอรู้ได้แล้วว่า damage ที่มันมากขึ้นได้เนี่ยเพราะว่าเราเข้าไปรูดใส่ศัตรูได้ ก็เลยเปลี่ยนมาเพิ่ม boost แล้วก็ฟันให้กับตัวหุ่น แต่ไหนๆก็ใส่เพิ่ม part ยิงมาแล้วก็ใส่ทั้งเพิ่มยิงเพิ่มฟันไปเลยจะได้แรงทั้งคู่ ถ้าเป็นผมนะ ส่วน Psycho Frame นี่ก็แน่นอนก็เอาไว้ใส่เพื่อลดการล็อกอาวุธประเภท Psycho Mill ลง ที่เหลือก็คือเพิ่ม gun beam ที่เท่าที่จะเพิ่มได้ แล้วก็เลือดอีกนิดหน่อยให้มันอยู่นานๆนะครับส่วนเรื่องอาวุธก็ ขายไปแล้วแหละว่าใช้ได้ทั้ง Hi New Beam Rifle กับ Hi New New Hyper Bazooka สามารถหาได้จากตู้การันตี ส่วนอาวุธที่เหลือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้ง Beam Saber แล้วก็ อาวุธรองของมันทั้งหมดก็เป็นอาวุธประจำตัวของ Hi New Gundam ส่วน skill ครับ Emergency Evasion System Level 3 เมื่อเรากดกลิ้งมันจะกิน boost น้อยลงก็ทำให้เราสามารถกลิ้งได้ 2 ทีเวลาที่ยัง boost เต็มอยู่ Flap Booster Level 2 เมื่อทำการกดกระโดดในระหว่างที่พุ่งอยู่ก็จะทำให้ตัวหุ่นนั้นเหินทะยานฟ้าได้ โดยที่จะกิน thruster มากขึ้นในขณะที่ใช้ skill นี้อยู่ Maneuver Armor ตอนพุ่งก็จะมีเกราะทำให้ทนทาน Melee Controller ทำให้ฟันได้ 2 ที Psycho Mill Weapon Buffer Level 3 เมื่ออาวุธประเภท Psycho Mill นั้นไม่ได้ใช้จะลด damage จากการที่ได้รับจากอาวุธประเภท Psycho Mill ลง 30% Psycho Frame Resonance Level 2 เมื่อเลือดต่ำกว่า 50%จะทำการเพิ่ม speed ของหุ่นตัวนี้ ลดระยะเวลาในการล็อกอาวุธประเภท Psycho Mill ลง 50%แล้วก็ที่เด็ดเลยก็คือจะไม่สนการโดน jamming อาวุธประเภท Psycho Mill อีกทั้งตัวหุ่นจะได้รับ damage จากการโดนยิงเบาลงด้วย ก็คือไอที่เพิ่ม def นั่นแหละ โดยระหว่างที่ติด skill นี้นั้นจะไม่สนการชะงักหรือว่าการ stack ใดๆด้วย High Performance Counter Program Level 2 เมื่อเราต่ำกว่า 50%ก็จะเป็นการปลดท่าเคาน์เตอร์แบบพิเศษของตัวหุ่นนี้ แล้วก็ skill สุดท้าย Full Attack เมื่อทำการใช้อาวุธประเภท Psycho Mill อยู่ ตามที่บอกไปก็จะเพิ่ม speed แล้วก็ damage ที่จะส่งผลต่อศัตรูด้วยอาวุธที่ไม่ใช่ Psycho Mill มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากตัวหุ่นมีการติดอาวุธประเภท Psycho Mill หรือว่าใช้การกางมุ้งอยู่ก็ skill นี้ก็จะไปทำงานนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้พี่เทพหยิกหย่อยนี่ถ้านับตระกูลนิวกันดั้มนี่ก็ล่อไป3ตัวแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ท่านผู้นำก็จะตามมาติดๆอีกคนนึงแถมเขามีถึง3สายเลยทีเดียวแต่ถึงอย่างนั้นอย่าลืมนะครับว่านิวกันดั้มเนี่ยมันมี2ฟ้าแล้วก็1แดงแล้วแต่มันยังมีอีก1เหลืองเราก็รู้กันดีอยู่ว่ามันคือร่างอะไรน่าจะเป็นร่างติดอาวุธหนักนั่นเองนะครับก็รอติดตามชมกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่แต่สำหรับ 2-5 ปีนี้เป็นการตัดสินกันระหว่างไฮนิวกันดั้มกับไฮนิเกลกันไปก่อนเราจะเริ่มจากไฮนิวกันดั้มที่เป็นตัวแรกของฉลองครบรอบ 5 ปีนี้แน่นอนว่าในคลิปนี้ก็เราก็จะสาธิตการใช้อาวุธทั้ง 2 แบบทั้ง Beam Rifle แล้วก็ New Hyper Bazooka ด้วยนะครับเมื่อได้ลงสนามจริงแล้วไฮนิวกันดั้มไม่ใช่ของตั้งโชว์อีกต่อไปในเกมอีกตัวหนึ่งจะเป็นยังไงไปดูนะครับ
モビルスーツ隊順次発進です。
ตาแรกเอาแบบ Beam Rifle ก่อน
皆さん、ファイトですよ。
นี่นานๆทีจะกลับมาเล่นเรตติ้งต่อ เล่นจนลืมดู rank ตัวเองไปเลยอะแต่ช่างมันหุ่นเล่นสนุกเล่นกี่รอบก็ไม่เกี่ยง
作戦スタートです。
เดี๋ยวเราไปยึด A ก่อน เฮ้ย ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง เดี๋ยวผมเองยึดนี่เพื่อ
制圧確認。
กันเหนียวไว้เฉยๆเพื่อตรงกลางยึดไม่ได้จะได้ปลอดภัยเฮ้ยแม่งมาข้างหลังกันละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนนิดโดนหน่อยไม่เป็นไร อีดับเบิลเซต้า น่าจะเอ็นแฮน ยิงแม่งกันเลยไม่โดนไปละ เฮ้ยแม่งเข้าแล้ววะ ไปไหนแล้ววะอยู่นี่อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูกูตัดตะแตกมึง ไปเลยฟินฟันเนล มึงก็อีกตัวหนึ่งไม่สนใจเลยเฮ้ยแซททู อีอย่างวะดิ
モビルスーツ
ไอ้เหี้ยทีแม่งมีแซททูด้วย
頼もしいですね。
ชิบหายละ โอ้ยิงไม่ทัน
戦線継続に問題ありません。
ไม่เป็นไรอาชิมาเขาช่วยผมสุดชีวิต อย่าทำอาชิมากูอย่าทำอาชิมากูฮะ แทงเอ้ายิงไม่โดน <laughs> ต้องแทงต้องแทง ส่วนมึงอะ อยู่คนเดียวเหงาไหมครับไปเลยพี่ฟันเนล อือหือมาครบทุกอย่างกษัตริยาบอกถ้ามึงจะลีลาเยอะขนาดนี้ <laughs> ไม่อะไรต้องใช้ของให้คุ้ม โอเคเพื่อนอยู่ครบแล้วก็อีกฝั่งน่าจะเอายังไม่ตายนี่หว่าอยู่ข้างบน ไม่โดน นี่ แวบ เอ้าไม่
味方機が撃墜。
ติดไซโคเฟรม
中継地点の制圧
อ้าวไวกิ้งสวย
いい感じですよ。
หนึ่งที
正面に敵
จิมเฮ้ย ใครมาวางระเบิดวะ
撃破です。
เอาไออาชิมาเพื่อนเรา
敵モビルスーツ
อ๋อแม่งเอาหุ่นมาเพื่อการนี้นี่เองหรือเปล่าไม่รู้
味方機が撃墜。
เอาของไหมครับพี่ ฟาเนลผม แรงนะครับ เข้าใจว่าไม่มีแบบส่งให้เพื่อนได้ เดี๋ยวไปช่วยไอ้คนไปวางระเบิดดีกว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวไฮนิวคนนี้จะเป็นคนช่วยเอง แน่จริงมึงก็มาแน่จริงก็มาแน่จริงมึงก็มา ทิมแม่ง เอาไปโดน
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいです。
โอเค เฮ้ยนี่นะเมื่อกี้กดกลางโล่ทันอ่ะ <laughs> เอ้ยแม่งมาละด้านขวา นี่ บินได้ก็กูเล่นที่สูงเลยมา ปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้เผาเลือดมันเผามัน
敵拠点の破壊工作に成功。お見事です。
ชน ชนเอ้า
損傷増加。
ไม่ทัน
無理しないで。モビルスーツの装甲が
พลาดเอง
もう持ちません。
แต่ไม่เป็นไรมันแทงต่อไม่ได้เพราะมันบุญหมดเหมือนกันเอาไงดี ไปก่อนดีกว่า
味方が敵モビル
อยู่ที่สูงปลอดภัยเฮ้ยโหไม่ส่งฟันเนมาหาเลยว่ะ
頼もしいですね。
แต่ไม่เจ็บมากแต่ขาเราเนี่ยจะไปแล้วครับ เฮ้ยแม่งตามมาหาว่ะ เอาดีวะ ได้กูรับคำท้า เฮ้ยนู่นก่อนกูจะตายขอเอาไว้นี่ก่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ไอ้เหี้ยแม่งตามกูจังวะ โล โอ้เหี้ยแม่งไอ้กระสุนไม่เลยตาข้างหลังมันก็ยิงแหลก ถ้าจะลงกูขนาดนี้ไม่น่าตาดีเลยนะมึงอะ
めげずに行きましょう。
เพื่อนกำลังโดนลุม อยู่คนเดียว กับสัตยาตัวเดิมอะ ให้ เผื่อจะพอช่วยทำ damage ได้บ้าง
戦況はこちらが優勢。中継地点を奪われました。
โอ้แม่งอยู่ตรงนี้กันโคตรเยอะเลยว่ะ
まだ余裕はあります。
นะฮะตรงยิงกัน เอาแซททูมาเล่น
撃
เฮ้ยเดี๋ยวลืมไปฟันเดย์ไม่มาเฮ้ยข้างๆ
攻撃支援が来ます。
เดี๋ยวไปโดน
巻き込まれないよう
รอก่อนรอก่อน
危険エリアから離脱してください。
เฮ้ยอาชิมาจะเอากับเขาด้วยวะ
後方部隊からの支援
เอาไหม ให้ <laughs> เผื่อจะได้ยิงช่วยกันทำ damage
砲撃の効果
เอาไม่โดน เลยหัวเฮ้ยโหโคตรเท่ ไป ประสานงานกันดี
頼もしいですね。
อะไรฮะไอ้นี่มันนิวกันดั้มตัวเก่า อุ้ย ไม่เอา ติวไอ้เชี่ยติโล ออกไปละช่างมัน เอาไอ้นิวข้างหน้าก่อนเอ้ย
作戦残り時間2分です。
นี่ดีกว่า
作戦における
ลำมันเลยนะไอเวลำมันเลยนะเอ้ยหลัง
敵撃破です。
ทิมเฮ้ยไม่กิ้ง
損傷軽微、
เอาฟันว่าว
継続に問題ありません。
หนึ่งทีเฮ้ยนี่ก่อนโอเคแล้วก็แทงแม่งด้วยโอเคตายสองสวยงาม
敵なしじゃないですか。
ยึดแม่ง
でゴーゴー。中継地点の制圧確認。いい感じですよ。
ไม่มีใครมาเลยวะ เดี๋ยวขึ้นกัน ระแวงว่าเผื่อมีคน เอามีจริงด้วยวะ <laughs> ตอนแรกขึ้นไปเฉยเพราะว่า กันไว้เผื่อมีคนจะไปยิงระเบิดใส่หัว
地点の制圧
สรุปแม่งมีจริงดีนะเนี่ยเซนนี่ไทยเราดี ไปทำหน้าที่ต่อ ถามมาระเบิดไปละ ขอทำ damage งามๆแล้วกันรอบนี้ ไปอยู่
攻撃が来ます。
ไป
作戦残り時間1分。
ฟินฟันเนลเลย เฮ้ย
このまま押し切っちゃいま
จะมาสดกันตรงนี้เหรอครับ
味方
มาได้นะมาได้นะ
信号の確認。
ไม่โดนเลยเหี้ยโอ้โหสะบัดยังไงให้ไม่โดนอุ้ย รอก่อนรอก่อนรอก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยืนกดดันไปเรื่อยๆ กลับก่อนดีกว่า แม่งไปซ้ายหมดเลย ไปให้ของ สร้างความรำคาญให้มัน ไม่สนใจไม่สนใจฮะ ไม่สนใจ เฮ้ยแป๊บนึง แม่งอยู่ข้างบนอย่างนี้ เอาแม่งลงมาละ อ่ะให้อาชีมาอีกรอบ <laughs> ให้รู้สึกให้แล้วมันดูมีพลังดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งไว้แม่งไว้ฟรีเฮ้ยเอานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต่อยแม่งเลยเอาแม่งเพื่อนตายหาไปละโอ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นหนึ่งที เอาตายไปแล้วโอเค
終了。
<laughs> ถือว่าเราส่ง ฟินวันเนลให้ทุกคนนั่นแหละแม่งใส่ปั๊บแม่งวิ่งเข้าใส่เลยอ่ะ <laughs> โคตรเอาอ่ะอาชิมา โอ้แต่เสียดายว่ะแม่งไม่ได้ดาวถือว่ารอบนี้นี่แม่งได้แต้มขาดเพราะมันด้วยด้วยเนี่ยแต่หลักๆก็ พลังของไฮนิวที่มาใหม่นะตอนนี้แม่งสุดตีนบินก็ได้ปล่อยของก็ดีที่สำคัญคือฟันก็ฟันแรงด้วยแต่รอบหน้าเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนจากใช้ beam rifle เป็น New Hyper Bazooka กันบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันต่อ
もうすぐ戦闘区域です。
มาคราวนี้ใช้บาซูก้ากันบ้างครับ
モビルスーツ隊は出撃の用意を。
หลักๆก็เหมือนเดิมคือติดบาซูก้าแล้วทำให้ เข้าบวกได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่สำหรับตัวนี้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือมุกในการหลอก เด็กทีหนึ่ง ก็คือ ตีลังกายิงบาซูก้านั่นแหละ แต่เอาจริงๆนี่เอาไปเล่นยิงธรรมดาก็ยังได้เลยแม่งออกตั้ง2นัดแรงก็แรง เหาะฟ้า กูให้ก่อนเลย เราทำตัวเป็นหุ่นเหลืองรอส่องอยู่ตรงเนี้ย ไปนู่นใช่ไหมไปนู่นใช่ไหมอุ้ยอุ้ยหลังแอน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  เดี๋ยวเรา เฮ้ย ไปดีกว่าไหนๆก็เนียนละ อ่ะ อยู่สกายพร้อมแล้วก็ตีลังกาโชว์สักหนึ่งทีโอ้ยโดนด้วย พวกความหล่อล้วนๆไม่มองหลังเอ้าไม่ติดเซลเฟรม สักรอบ ทิมแม่ง
味方が敵モビルスーツを撃破。
เดี๋ยวขอแทง นี้ก่อนไอ้เฮียบีแม่งเกากูละ ช้าอย่านะ ผมมีบ้องอยู่นะ <laughs> เอาแม่งไม่หาละเฮ้ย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  ปล่อยไปปล่อยไปไปเอาหมดอารมณ์หมดอารมณ์ไปเวนหมดอารมณ์เอาเรื่องมึงเรื่องมึงเข้ามาให้ได้เข้ามาให้ได้ <laughs> เข้ามาให้ได้จ้าเฮียบุรีจ้าเอาเพื่อนตายห่าแล้วฝั่งวัน เหลือมึงคนเดียวกันเข้ามาช้า ลาก่อนนะ <laughs>
中継地点を奪われました。でも、まだ間に合う。
ติดลำปั๊บชีวิตเปลี่ยนเลย เฮ้ยซ้อมหุ่นรอดีกว่า
中継地点の制圧確認。
จะได้อยู่นานๆ อุ้ยเหี้ยแม่งมาแล้วสัตว์ ไปดีกว่า
応急処置。
เตรียมออกตัวแบบฟรีดอม ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับแม่งอยู่กันเยอะโคตร
損傷
โอ้ยกูว่าแล้วก็ต้องโดนสอยล่วง
問題ません。
เฮ้ยแต่ทำไมไม่มีใครมาลุมเราเลยมีอยู่
損傷
เจ็บสัตว์
無理しないで。味方機が撃墜。
ไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้โหแม่งอยู่ข้างหน้ากูด้วยเอ้า เฮ้ยอย่ามาอย่ามา freedom freedom บินแบบ freedom โอ้พิวมากพิวมากโอ้กูอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ย เอามึงเลยแล้วกันมา เนียนเนียนเลยเนียนเลย ไปวินมาเนล เตะเตะเตะดิทีเตะดิมึง
味方が敵モビルスーツを撃破。
อ่ะให้
頼もしいですね。
ทำมันให้ตายทำมันให้ตายทำมันให้ตายไปเลย <laughs> โอ้โหเยี่ยมมันแนวเยอะชิบหายคิดถึงสมัยตอนฉลอง3 ปีเลย วินมาเนลวันนี้เยอะกว่าทุกวัน
敵モビルスーツを撃破。
แม่ง
頼もしいです。
กี่อันวะ นับก่อนนะมีฟินมาเนล6 อัน4 ตัวก็24 อันโอ้โห
敵拠点の攻撃が開始されました。
อ่ะยิงสายยาน รับประกัน ความแรงพังยานได้แป๊บเดียว อ่ะให้ เฮ้ยแมงมาละ
敵拠点の損害が拡大中。味機が撃墜。
ไปไหนครับไปไหนครับเอา ทิมโดนโหดูพลังของ ท่า นายยิ้มฟัน
の装甲が
ขนาดยาวได้ไปละ
味方機が撃墜。
ไปดีกว่าเข้ารูแล้วครับ คุณบินได้มันทีเงี้ยแหละ เฮ้ยไม่มีคนตามมาเลยว่ะ เราแอบยิงอยู่ตรงนี้ดีกว่า รอความตายอยู่ตรงเนี้ย สวัสดีครับ
攻撃支援が来ます。
ให้กูล็อกฟันเนลหน่อยให้กูล็อกฟันเนลหน่อย อุ้ย
敵の攻撃を受けています。
เชี่ยแม่ง ไอ้ดิวเอฟมันเห็นว่าดี
めげずに行きましょう。タマです。
แม่งแคมป์กันอยู่ข้างบนคนเยอะ เฮ้ยเอ้ย เอาเปล่าเอาเปล่าฮะ ไม่เคาน์เตอร์ด้วยขอบคุณครับได้ damage ฟรีปึ้งปึ้ง ทีมแม่งโหครึ่งหลอด <laughs> ขนาดมันเกือบเต็มหน้าเลือดอะ มาเปล่ามาเปล่า เฮ้ยมันท้าทายเอาอยู่ดีๆก็ มาไหว้เฉยเลยฮะไหว้สวย <laughs> ไหว้สวย เฮ้ยชาแม่งโมโหกูอีกแล้ว อย่านะเฮ้ยชิบหายบูทหมดเฮ้ยตีลังกา เอ้า บูทหมดเหรอครับ ชาร์จนาเบิล
味方が敵モビルスーツを
โหแม่งไถแทงโคตรไกลแบบหนีออกมาเต็มตั้งหลักหนีต่อได้เลยอะ
戦況は
มาเปล่าครับชามาเปล่าเอาไปมาโหชาแม่งกูกลับเลยเจอพลังดับเบิลอโมโลไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟันเนจะจัดการให้ นี่ นะโอเคมันกิ้งละ ทีมแม่งสวยขอโทษครับพี่เฮ้ยเชี่ยไม่ติดเคาน์เตอร์เสียได้ อู้นั่นไงโดนลงโทษละ
問題ありません。
เจ็บชิบหาย เอาด่าปะทะกัน เฮ้ยโมกดผิด มึงล้มสักทีสิวะ ตายแล้วโอเค
頼もしいですね。
บินฟาเนล แล้วก็บินแบบ freedom <laughs> บินแบบ freedom บินแบบ freedom เอาต่อ เหลือ2 นาทีแล้วพังยาน
もう一押しです。
ให้ฟาเนลเราส่งหมดก็เอาอันอีกอันหนึ่งมันส่งให้เพื่อน
拠点の重要度が上昇しました。
เรียบร้อย ปิดฉาก แล้วก็ ไปโดน อีกรอบโอเคฝากรอยแค้นให้มัน เฮ้ยโอ้โหกล้าเดินมาตรงๆอย่างนี้ไม่เกรงกลัวเลยงั้นเหรอยูนิคอร์นเอาเยี่ยมไปโดน
装甲がもう持ちません。
เอามาเฮ้ยเหี้ยแม่งรุมอีกแล้วไอ้นิวเอฟตัวเดิมมาเจอเปิดมุงศูนย์เข้าไป เฮ้ย มาทำไมฮะมาทำไม ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าถ้าเราพิ้วพอเราก็จะหลบหนีจากตรงนี้ได้ โอเคกูไม่รอดละ <laughs>
拠点が大破しました。
ต่อให้ยานพังไปก็รู้กันเป็นที่ประจักษ์นะครับว่าต่อให้เราไม่ลงไปก็แต้มก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่เป็นไร
めげずに行きましょう。タンマです。
เพื่อ damage สุดท้าย เราไปเปรี้ยวกับเขาดีกว่า โหเนี่ยโคตรนัว อ่ะเอาไปก่อน ยิงอยู่มีวันเนลบินไปต่อข้างๆรำคาญน่าดู โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียชาเฮียชาชาโมโหเฮียชาโมโหเอาแม่งไปละ
敵モビルスーツを撃破。
เฮีย
頼もしいです。
เขาเรียกว่าแวนแล้วให้อยากแล้วจากไปดีกว่า หนึ่งทีจบละ
終了。
โอ้ยิงใส่นิวเอฟต่อเลย
私たちの勝利ですよ。
เนี่ยถึงจะเมื่อก่อนเล่นติดนิวบาซูก้าบ่อยแต่สำหรับตัวนี้ถนัดติด beam มากกว่าแต่จริงๆติดบาซูก้าก็มันจะได้ damage เยอะถ้าเกิดเราใช้มันดีๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบไฮนิวเวลาติด beam ปกติก็ได้ ก็จบไปนะครับสำหรับตัว Hi-Nu Gundam ซึ่งเป็นหุ่นฉลองครบรอบ 5 ปีของเกมนี้ตัวแรกและอีกอาทิตย์หนึ่งก็เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันต่อกับหุ่นของท่านผู้นำฝั่งนีโอซิออนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ
今回の戦闘報酬です。